โย่สวัสดีค่ะว่าเชฟเองนะคะโกนี่เกม Minecraft กันเย้ เลยไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเราอยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน 1.17 นั่นเองถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ออกมาได้ไม่นานเลยนะคะจริงๆแล้วก็ไม่ใช่คนสายเอาชีวิตรอดนะแต่ว่าอยากจะมาลองเล่นดูนะคะว่ามีอะไรอัปเดตใหม่ไปบ้างนะคะในเวอร์ชันนี้นะคะ เราเจอหมู่บ้าน NPC ด้วยโอ้ย โชคดีเลยป่านนี้งำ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 รู้สึกว่าไปทำเป็นอาหารได้นะคะ hay bale ตัวนี้รู้สึกว่าจะ craft เป็นฟางข้าวได้ถูกไหมถ้าเรานี้ใช่แล้วนะคะ ไหนมีอะไรให้ขโมยมั่งมีเตียงด้วยไม่ต้องหาแกะกันแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวแป้งเก็บฟักทองไปดีกว่าเผื่อเอาไว้ปลูกในอนาคตก่อนอื่นเลยแล้วก็ต้องเริ่มจากการเดินไปเพื่อที่จะตัดไม้นะคะซึ่งในกล่องนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรเลยนะคะ โอเคเรามีไม้ทั้งหมด6อันแล้วก็ craft กันก่อนเลยนะคะ craft แบบนี้สิแล้วก็โต๊ะ craft โอเคเริ่มจากการที่เราจะมา craft ขนมปังกันก่อนเลยดีกว่านะคะ อุ้ย แล้วก็นี่ไงพอดีเป๊ะ24อันสวยงามอลังการงานสร้าง เราก็ไปตัดไม้กันต่อสักประมาณ 2-3 ต้นแล้วกันเนาะ โอเคแป้งว่าน่าจะมีอาหารเพียงพอสำหรับในวันแรกแล้วนะคะตรงนี้มีถ้ำด้วย มีถ่านด้วยนะคะแจ๋วเลยโอเคงั้นเราก็อุ้ยนี่มันคือแร่อะไรทุกคนเอาว่าเราขุดอันนี้ก่อนดีกว่านะคะขุดถ่านกันก่อนมันคือแร่อะไรอ่ะแป้งไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะอัปเดตใหม่ใช่ไหมอันเนี้ย เข้าสู่ยุคหินโอเคค่ะอันเก่าก็ทิ้งไปซะ โอเคแล้วก็ลองขุดดูสิ วู้มันคืออะไรอ่ะ raw copper เอาไปทำอะไรเหรอแป้งควรจะเปิดวิกิดูนะคะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เราเปิดวิกิดูไม่ได้ไหนดูสิวู้เราได้แร่นี้มานะคะซึ่งแร่นี้เอาไปทำอะไรได้อะถ้าแป้งทำที่ขุดมันจะเป็นยังไงอะ ทำไม่ได้เหรอ เอาไปทำอะไรได้อะชุดเกราะไม่ได้เหรอแป้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรได้แต่ว่าอาจจะมีประโยชน์ในอนาคตได้ค่ะคนดูอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมคนนี้มันเล่นแล้วมันดูไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ 1.17 เลยนะใช่ค่ะแป้งไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะเราควรจะเข้าไปสำรวจไหม หุย มีอันนี้ด้วยเหรอมันคือตัวอะไรเหรอสวัสดี อุ้ยตีได้ด้วยเออแต่มันไม่ drop อะไรเลยเหรอนี่เรากำลังฆ่าแพะบริสุทธิ์ไม่นะไปกันต่อดีกว่าค่ะตรงนู้นเรามีเหมือนเป็นฟาร์มเห็ดเลยนะคะถ้าแป้งขุดเห็ดมาทำเป็นซุปเห็ดกินก็น่าจะดีนะ ถึงเวลาที่เราควรที่น่าจะสร้าง บ้านสักหลังนะแต่ว่าบอกเลยว่าสำหรับแป้งนั้น ไม่เหลือนะสิหาพื้นที่สร้างก่อน เราจะสร้างบ้านเบสิกกันนะคะ ซึ่งบล็อกก็ไม่พออีกแล้วด้วยทำไงดีล่ะ <gasps> มันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้วไม่นะโอเคน่าจะพอแล้วแหละ ดีดีว้ายไม้หมดไม้หมดแล้วกลางคืนแล้วด้วยแล้วรีบนอนก่อนดีกว่านะคะ เช้าแล้วกับ ไฟไหม้อ่ะนี่มันป่าไม้เบรชนี่แล้วเราก็ไม่มีไม้โอ๊กเหลือด้วยนะตรงนี้งั้นเราจะทำไงกับบ้านเราลีเนี่ย ทิ้งเลยแล้วกัน <laughs> ทิ้งเลยแล้วกันนี่เรากำลังทิ้งบ้านไปแล้วนะคะเป็นการตัดสินใจที่โง่เง่ามากเลยใช่ฉันโง่เง่าจริงตบหน้าตัวเองก่อน <laughs> โอ้ย นั่นมันอะไรน่ะอ๋อแป้งเคยเห็นอยู่นะคะมันจะเป็นเหมือน เรารวยแล้วนะคะทุกคนไปแล้วโอเคแป้งเจอไม้แล้วแป้งจะขุดไม้เยอะๆเลย แล้วเราก็จะสร้างบ้านกันสักหลัง เอ้ยเสียงอะไรอ๋อขออภัยสำหรับคนที่เล่นเอาชีวิตรอดเก่งๆด้วยแล้วมาเจอคนแบบแป้งกำลังเล่นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ เป็นการเริ่มต้นที่สนุกดีนะคะโอเคตอนนี้แป้งรู้มาว่ามันจะมีบล็อกออกใหม่ที่มันจะเป็นบล็อกเหมือนแบบบล็อกดนตรีติ้งติ้งตุ้งตุ้งติ้งตุ้งตุ้งตุ้งสีม่วงๆด้วยนะคะเป้าหมายแป้งคือจะไปหามันในคลิปนี้แป้งจะหามันให้เจอฉันจะหาแกให้เจอตรงนู้นเหมือนจะเป็นลานกว้างนะคะซึ่งน่าจะเหมาะกับการสร้างบ้านมากๆเลยใช่แล้วนะคะตรงนั้นคือลานกว้างโอเคเรามาถึงแล้วแต่ว่ามันไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่เลยนะคะแต่ว่าก็น่าจะได้อยู่นะคะ เราจะสร้างบ้านกันตรงนี้ดีไหม ตรงนี้ก็ดีนะคะทุกคนเพราะว่ามันมีแม่น้ำด้วยเพราะไม้เรามีเยอะมากเลย เราจะแก้มือใหม่นะคะเมื่อกี้เราสร้าง เรารีบสร้างไปหน่อยนะคะ ใช้ได้อยู่นะ หินไม่พออีกแล้วนะคะ ต้องขุดหินเพิ่มสินะ เยอะๆเลยแล้วกันนะคะเผื่อเราอาจจะขุดเจอนี่ก็ได้นะไอ้บล็อกดนตรีอะไรกันนั่นมาแล้ว ประตูไว้ตรงกลางนะคะแล้วเราก็วางไม้ โอเค แล้วเราก็วางของนะคะวางสัมภาระไว้ เตียงนอน ใช้ได้เลยนะคะสำหรับบ้านหลังแรกของเรานะคะ แล้วก็ทำที่ขุดซะหน่อย เปลี่ยนพื้นให้เป็นสิ่งความสวยงามนะคะ เรามีไม้โอ๊กแล้วมีหินแล้วนะคะถ้าเราตัดด้วยไม้เบิร์ชนี่จะเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ โอเคมากแล้วเราก็วางด้วยประตูนะคะจากนั้นเราก็ทำ บันไดตัวนี้ นี่เลย โอเคค่ะต่อไปก็เป็นการหาทรายสักนิดสักหน่อยนะคะในการ <gasps> นี่มันเลวินเราเริ่มมีโชคเข้าข้างซะแล้วสิเพราะแป้งเจอบล็อกเหล็กด้วยนะคะเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะทำพาการเผากระจกก่อนนะคะแล้วระหว่างนี้เราก็ ทำกล่องสักใบ ให้เรียบร้อยนะคะ หลังคาจะเป็นหลังคาหินแล้วกันเนาะ ได้อยู่ไหม
Wait a minute, what the hell?
ได้อยู่ที่แปลว่าได้ ดูเหมือนว่าไม่แน่ใจว่าบล็อกจะพอไหมนะคะ แต่แป้งเชื่อว่ามันน่าจะพออยู่แหละ เดี๋ยวเราคราฟกระจกกันก่อนนะคะ แล้วก็วางทอช ว้าว ใช้ได้เลยนะเนี่ย ไม่เลวนะคะสำหรับบ้านหลังแรกของเราที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ อย่าไปมองที่ภายนอกเลยค่ะ เรานอนกันดีกว่า โอเคเช้าแล้ววันนี้ยังไม่สายตื่นมาก็ร้องเพลงถึงเธอ แป้งต้องการที่จะไปหาเจ้าตัวสีม่วงๆนะคะ ซึ่งมันจะเริ่มจากการหาในเลวินอันนั้นก่อนนะคะ ซึ่งไม่รู้มันจะมีไหมนะคะตอนก่อนอื่นเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนเริ่มจากการเผาเนื้อ ระหว่างนี้เราปลูกผักรอด้วยดีกว่านะคะ เพราะแป้งเนี่ยได้ฟักทองมาด้วย ได้แล้วนะคะ โอเคเรื่องอุปกรณ์น่าจะเพียงพอสำหรับการตะลุยแล้วค่ะ ลงทางนี้ นี่ไม่เป็นแร่เหล็กแน่เลยใช่ไหมล่ะ แป้งเข้าใจถูกใช่ไหมว่ามันคือแร่เหล็ก นี่ไง อ๋อ เดี๋ยวนี้คือมันต้องแบบว่านี่ก่อนใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบขุดเป็นแร่แล้วค่อยเผาก่อนอีกทีนึง ไม่ใช่เป็นบล็อกๆแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขุดเหล็กกันก่อนดีกว่า ตรงนี้มีเหล็กเต็มไปหมดเลยนะคะ เราจะรวยแล้ว เราจะเริ่มจากการเจาะทางไหนดีทางนี้ก็ได้แล้วกันไหนๆก็หันมาแล้วนะคะ เป็นเมื่อตรงนี้อาจจะมีถ้ำก็ได้นะคะ นี่เสียงเขาดังขึ้นเรื่อยๆด้วย เราต้องทำทอชให้เพียงพอสำหรับในการเข้าถ้ำครั้งนี้ เพราะว่ามันอันตรายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีชุดเกราะเลย เรามีแค่กางเกงกับหมวกโง่ๆอยู่ข้างหน้าเราแน่เลยนะคะ นี่ไง โอ้โห เป็นถ้ำเลย ขอเข้าไปหน่อยนะคะ อุ้ยมันมีอันนี้ด้วยบล็อกทำให้สว่างสว่างนะคะ แป้งชอบชอบ เดี๋ยวแป้งจะจุดไฟรอบๆว้ายตกใจหมดเลยเฮ้ยมาให้ดูไปเสียงหน่อยสิวะ อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ฮัลโหล เราต้องใช้นี่ขุดไหม ว้าว มันคือ point deep stone นะคะ เก็บไปดีกว่า โอเค ทุกคนถ้ำตันแล้วนะคะ เป็นถ้ำที่ยอดไปเลยนะคะ แป้งจะขุดเหล็กกันก่อน โอเค ไปกันต่อดีกว่าค่ะ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ แป้งจะลองไปขุดทางอื่นดูบ้าง อาจจะเป็นทางนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้อาจจะมีอะไรสักอย่างก็ได้นะ ถ้าเราขุดไปเรื่อยเราอาจจะเจอของดี <gasps> นี่ไงเรวีนจริงด้วยนะทุกคน ว้าว เราใหญ่มาก โอ้กอดไปดินเสียง skeleton นะคะ นี่คือบล็อกอะไรอะ ตุกตุกเสียงมันดูเหมือนบล็อกแข็งๆนะ เฮ้ย เสียง skeleton มันดังมากเลย ฮัลโหล นี่คืออะไรเหรอ เย้ย พังแล้ว ทำโต๊ะ craft สำรองกันก่อน <gasps> ทุกคนแป้งเจอบล็อกที่แป้งตามหาแล้วทุกคน ว้าว น่ารักมากเลย แสดงว่านี้ต้องมีถ้ำแน่นอน นี่ไงจริงด้วย นี่แน่ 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 อุ้ยทุกคน สุดยอดเลย เจอแล้ว เย้ โอเคแป้งจะขุดมันกลับบ้าน เชี่ย โอเคพอใจแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า
กลับบ้านเรารักรออยู่ไปแล้ว
บ้านอยู่ไหน บ้านทางไหน บ้านทางนี้ กลับมาแล้ว <laughs> น่ารักอ่ะ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ ที่แป้งได้เรียนรู้กับ Minecraft 1.17 ก็มีหลายอย่างเลยที่แป้ง ของที่แป้งชอบแป้งก็เจอแล้วนะคะ แล้วก็แป้งก็ได้บล็อกใหม่ๆมาเรียนรู้ด้วยแต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะคะโอเคนะคะก็ยังไงก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็เจอกัน ส่วนบ้านก็ยังไม่เสร็จอย่างนี้แบบว่าหลังคาก็ช่างมันเถอะบ๊ายบาย